การไม่ผัดวันประกันพรุ่งใช่ไหมก็ได้ไปฟัง TED Talk อันหนึ่งมาดีมากๆเลยแนะนำเนี่ยให้ไปฟังคลิปเต็มๆเนี่ยก็แนะนำเลยคือเขาได้พูดว่าทำไมคนเราเนี่ยถึงผัดวันประกันพรุ่งแล้วก็แล้วก็วิธีการเอาชนะมันนั่นก็คือหนึ่งเลยทำไมเราถึงผัดวันประกันพรุ่งเพราะว่าในหัวของเราเนี่ยเวลาเราได้รับงานมาใช่ไหมจากหัวหน้าหรือจากอาจารย์ก็แล้วแต่เนี่ยในหัวเราเนี่ยก็จะมีตัวลิงอยู่สามตัวตัวที่หนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าตัวลิงจริงจังจริงจังก็คือเราได้รับงานมาเนี่ยเราก็จะวางแผนในหัวแล้วว่าเฮ้ยเราต้องทำยังไงหนึ่ง สอง สาม สี่เป็นยังไงนะซึ่งพอเราคิดไปเนี่ยแล้วเราไม่ได้มีการจดบันทึกคิดอย่างเดียวเนี่ยตัวลิงตัวที่สองเนี่ยมันก็จะเข้ามาควบคุมตัวเราแทนตัวลิงตัวที่สองเนี่ยมันจะเป็นลิงเกี่ยวกับการลิงโลดหรือว่าเป็นลิงที่เรียกว่าเออ เราคิดเสร็จแล้วแหละเดี๋ยวมันก็ทำเสร็จมันง่ายๆแค่นี้เองมันไม่จำเป็นต้องใช้เวลาเยอะไปทำเรื่องอื่นก่อนดีกว่า พอไอ้ลิงตัวที่สองเนี่ยมันมาเข้ามาควบคุมเราจนไปถึงช่วงเวลาใกล้ deadline เนี่ยมันจะมีลิงตัวที่สามขึ้นมาซึ่งลิงตัวที่สามเนี่ยเขาเรียกว่าลิง panic panic ว่างานของเราเนี่ยมันจะเสร็จไปตามที่อาจารย์มอบหมายหรือว่าหัวหน้างานเรามอบหมายหรือเปล่าตัวลิงที่มันร่าเริงเนี่ยมันก็จะกวนลิงตัวที่ panic มากๆมันก็จะหลบไปแล้วก็ให้ลิงจริงจังเนี่ยเข้ามาควบคุมเราได้เหมือนเดิมแต่ตอนที่ควบคุมเรานั้นมันก็เลยใกล้เวลาที่จะ deadline มากแล้วเราเคยเห็นไหมว่ากว่าที่เราจะทำงานงานหนึ่งเสร็จเนี่ยเราจะทำจริงๆหรือว่าลองมองถึงเรื่องสอบก็ได้ก่อนที่เราจะสอบจริงๆเนี่ยมีเวลาอ่านตั้งเยอะเลยแต่เรามาอ่านแค่วันถึงสองวันก่อนที่จะสอบเท่านั้นเองบางคนเนี่ยอ่านแค่แบบก่อนสอบตอนเช้าเท่านั้นเองทำไมถึงทำได้แต่การทำแบบนั้นมันก็อาจจะได้ผลงานที่ไม่ดีนักนั่นเองและวิธีการชนะมันคืออะไรรู้ปะให้ลองคิดดูสาม สอง หนึ่งวิธีการเอาชนะมันก็แค่เราเอางานที่เราเขียนอยู่ในหัวตั้งแต่แรกว่าเราจะทำอะไร step หนึ่ง สอง สาม สี่ทำยังไงอันไหนที่ยากอันไหนที่ง่ายอันไหนที่เราควรเริ่มทำได้ก่อนเราสามารถเขียนลงไปได้เลยอันนี้คิวเพิ่มเติมสิ่งที่คิวทำเลยนะคิวจะจัดเรียงงานส่วนที่ง่ายให้ทำเสร็จก่อนพอคิวทำสิ่งที่ง่ายเสร็จก่อนคิวจะติ๊กถูกให้กับตัวเองด้วยพอติ๊กถูกเนี่ยเรารู้สึกว่าเออสิ่งที่ง่ายๆเนี่ยเราทำมาหมดแล้วแล้วเราก็ค่อยมาทำสิ่งที่ยากทีเนี้ยเหลือเรื่องยากมันก็แค่ไม่กี่เรื่องเราก็ทำมันได้อย่างแน่นอนอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ไปลองทำมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมากๆแล้วก็มันก็เป็นประโยชน์ลองไปปรับใช้ดูอ๋อเคยฟังเรื่องเล่าของลิงสามตัวปะ